คุณผู้ชมต้องชมดูสีช้าง เตรียมขบวนให้พร้อมเดี๋ยวก็จะเท บุญพระเวทวัดบ้านท่าลาดนะครับตำบลศรีนรงค์อำเภอ ชุมพลบุรีงามทีเดียวดูช้างกำลังพักอิริยาบถ เต็มลานเลยมองไปด้านก็มีแต่ช้างกำลังทยอย เข้ามาในบริเวณ งานด้านนั้นก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขบวนรถเตรียมพร้อมที่จะแห่ประดับประดาอย่างสวยงามทีเดียว สวยงามมาก ช้างแต่ละเชือกละเชือก สวยจริงๆสง่างามจริงๆ รอบๆนี้ต้นไม้ก็จะมีแต่ช้างพักนะครับท่านผู้ชม พักอิริยาบถรอความพร้อม ทางด้านกองอำนวยการพิธี พร้อมจะประกาศประชาสัมพันธ์ ให้ขบวนพร้อมที่จะแห่ไปยังวัด ท่าลาดนะครับท่านผู้ชมสวยงาม ตระการตาอาล่าลังตระการตาสง่างามจริงๆนะครับ
มาละ ตาวไตดอกลงเพ
ตามต้นไม้ต่างๆจะมองไปจุดไหนพื้นที่ใดก็เจอแต่ช้างช้างช้างงานช้างจริงๆสวยงามจริงๆพลายโพธิ์ทองน่ารักจริงๆนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็ขบวนช้าง กำลังเตรียมรออยู่ฝั่งนู้นเยอะแยะไปหมดเลย
สนใจ
ตระการตาอล่ารามมากเลย มองไปที่ไหนก็เจอแต่ ช้างเต็มพื้นที่ทีเดียว
จะได้ฮ้อนกระ
สุดยอดจริงๆอลังการใหญ่โตมโหฬารจริงๆท่านผู้ชม
บ้านเพิ่นเชิญของไทย กันเคยเรียนกันเอาไว้สิ
เนี่ยดูสิ พักผ่อนอิริยาบถตามร่มไม้ ตามต้นไม้สวยงามจริงๆ อันนี้หญ้าอะไรครับผม เป็นข้าวหรือเป็นหญ้าครับเป็นหญ้าเหรอเป็นหญ้าขอโทษทีครับผมหญ้าอะไรนะครับ เหรอแต่เหมาะสำหรับให้อาหารช้างเนาะ โอ้ โอเคขอบคุณนะครับนำไปให้ช้างเนาะไปส่งช้างเนาะครับผมนำอาหารไปส่งช้างท่านผู้ชม ช้างเขาก็จะกิน หญ้าอาหารนั่นแหละหญ้านี่สวยสวยสดสด เอามาให้รับประทานช้างกินอย่างอิ่มหนำพีทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำหญ้า มาให้ช้างได้กินนะครับ ดูสิเขากินไปแล้ว อิ่มหนำสำราญหญ้าอ่อนทีเดียว นะครับ เตรียมให้อิ่มเวลาเดิน ไปก็จะได้ไม่กระหายหิวท่านผู้ชมสวยงามทีเดียว สวยจริงๆนี่แหละจังหวัดสุรินทร์มาก็ต้องได้เห็นช้างเป็นโลโก้ งาก็สวยก็สง่าดูเฉพาะตัวนี้สิสวยจริงๆโอ้ กินไปแล้วกินหญ้า อร่อยทีเดียว เนี่ยหญ้า เขากำลังกินหญ้าเราก็อยู่ห่างๆกันแล้วกัน โอ้ เยี่ยมจริงๆเนี่ย บรรยากาศตอนนี้นะครับ ช้างก็ได้กินหญ้าอย่างอิ่มหนำสำราญทีเดียว ดูสิงูนก็กำลังทยอยเดินทางเข้ามาเรื่อยๆ ช้างเยอะจริงๆเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าร่วม100 เชือกแต่ยังไม่ได้นับว่าเป็นเท่าไหร่แต่ดูแล้วคงจะ อลังการไม่ใช่น้อยทีเดียวท่านผู้ชม
ยามเมื่อเจ้าให้สุขและสุขาสาเทรัฐาทั้งมวลถูก ตาใบ ดอกใบ ในไปกวางสร้างมาทองให้ขัดสนุสนุอี ใจเอาพระ ไทยผู้
ท่านผู้ชมครับนี่ถ่ายจากด้านบน ดูมุมสูงสวยงามทีเดียว สวยจริงๆท่านผู้ชมจ๋าดูมองไปด้านล่าง เป็นช้างที่ มองไปด้านไหนก็เต็มพื้นที่ไปหมดเลย สวยงามจริงๆ สุดยอดเลย เนี่ยดูสิ มองมามุมสูง เห็นขบวนช้าง แล้วสุดทึ่งอารามตระการตาจริงๆสวยงามมากเหลือเกินนะครับ เต็มพื้นที่มองไปเจอแต่ช้างช้างช้าง เรื่องของช้างทีเดียวตอนนี้กำลังประกาศเรียก ให้ช้างรวม พร้อมนะครับดูสิ อันนี้ผมถ่ายจากมุมสูงไปนะครับ
มา เอามาจับสร้าง
สวยงามมาก ดูสิมองจากด้านบนลงไปเป็นภาพบรรยากาศที่ สวยงามตระการตาจริงๆ ช้างแทบจะเต็มพื้นที่ไปเลยตอนนี้มองไปด้านนู้นเขากำลังให้คนที่จะ นั่งบนหลังช้างเตรียมขึ้นไปนะครับไปเพื่อที่จะ เตรียมให้ความพร้อมนั่งให้เต็มหลังช้างทุกเชือก แล้วก็ขบวนก็จะได้นำออกไปที่ บนถนนหลักมุ่งหน้าไปสู่วัด นะครับสวยงามจริงๆ
เราบอกได้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้จะให้ถือ สาธุเด้อเพียนะก็ความหวังทางไกลกว่าควรพาศิลักหนีดอกไว้ ตามประเพณีเขาละกัน
มีรถแห่ด้วยท่านผู้ชม
ตามประปีกับ
สวยงามมากจริงๆ
กับที่ผูกผ้าขาทวนถูกขบวนบันแล้วถูกเทียมโต
ครับท่านไหนจะตุ้งช้างนะครับเด้อ
ถวายให้ แก่เขานั้น เด้อสา
โอ้สวยจริงๆ
เวลาลงมาได้แค่ใส่บาตรเด้อแต่พี่น้องถือบาตรไปที่เลยครับ ครับ
มีขบวนรถแห่ด้วยนะครับ
เอาละจู
แล้วก็หาร้อยครับผมครับผมนั่งกับแม่ทุก
กัน ใช้ กันดู ละครเรียกหน่อยว่ามันมีผู้คนกำลังยกขบวนมาขบวนตั้งยังถือขบวนกองยาวน้ำพรมีไว้จริงที่นำไปประชาชนกันมี
แขกท่านไหนบ้างเด้อ ตัวไหนที่ไม่ใช่ตัวละครครับพี่น้องช้างเราช่วยดูด้วยนะครับผมเรียกมาเลยครับเรียกมาเลยเด้อ
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกัน
ก่อนได้ร่วมกันกับวันนี้
ตอนนี้ขบวนด้านล่างกำลังเตรียมความพร้อม
บัด สัตว์
เพื่อจะได้
นี้งาน
ระบุสรุปเวลาแห่ไปจากนี้ไปวัดก็ใช้เวลาพอสมควรขบวนจะยาวมากเลย
น้องช้างเรียงแถว เลย พี่น้องช้างเราท่านไหนที่แขกยังไม่จองก็เชิญเลยครับผมเชิญมาอยู่ที่นี่เลยครับรอรับแขกได้เลยครับรอรับแขกได้เลย แขกท่านไหนผมก็จอง
จะพักไก่จะบัวหางเต่ากว่า
ครับมาเลยครับ
ตาข้างตีความ
โอ้สวยมากเลยดูช้าง
กันพยาตีความตีความไปแน่นแน่น
เชือกนี้สิ อย่าดู
กัน
ช้างเชือกนั้นสวยงามทีเดียว
ไปห้องไฟ้
โอ
ให้จืดจางไปมาแล้ว
กำลังเตรียมทยอยขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ขบวนช้างกำลังเตรียมขบวนเพื่อที่จะจัดริ้วขบวนแห่ท่านผู้ชมสวยงามทีเดียว อลังการมากเลย
ให้แขกท่านเข้ารอบก่อนนะครับท่านไหนที่รับแขก
พญามนุษย์มันตรงสีกรุงไทย กับพวกเป็น มาช่วย
ตอนนี้ช้าง
น้องเธอมาเรียกแถวมาเลยครับเรียกแถวมาเลย
เตรียมขึ้นหลังช้างนะครับ
หลักเกณฑ์
เพราะว่า
สวยงามทีเดียว
ที่จะ
ผู้โดยสารขึ้นครับ
ปฏิบัติ
ตระการตามากเลย
ไปตามหลักประเพณี
กำลังจัดระบบจัดระเบียบเพื่อที่จะให้ขึ้น
ต่อไปพี่น้องเอา
บนหลังช้างให้เรียบร้อย
ครับ
พร้อมที่จะ
การอัญเชิญพระเวสสันดรของนครศรีที่ก็จบลงไป
แห่
เรียงแถวเลยครับเรียงแถวเลย
นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องคำเบาบุญจุนนะครับเขาบ้านเขาเมือง
สวยงามมากทีเดียว ฝั่งนี้จะเป็นขบวนรถนะครับ
เป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้เฮาก็คง รอตั้งแต่ อาการจัดขบวนที่จะเคลื่อนขบวนนะครับ ตามลายทางของเขาละนะครับฉะนั้นนะครับสร้างทุกเชือกจะนางสร้างร่วมขบวน นะครับก็อยู่ด้านทิศตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะจัดให้
โอ้อลังการสวยงามทีเดียวท่านผู้ชม
ผู้แอนเอาจัดขบวน
ค่ะอันป้ายหนาเดินไปเลยลูกเดินไปตั้งอยู่หน้ามูเลย แล้วก็ป้ายวัฒนธรรมครูตามเลยลูกจ้า
โอ้ใช้ช้างแห่ซะสวยงาม
อย่าเพิ่งมาหนูอย่าเพิ่งมาลูก
ตระการตาทีเดียว
แล้วก็ ช้างตัวที่หนึ่งนะคะคุณครูธนกิจ ช้างตัวที่หนึ่งถือพระพุทธรูปนะคะต่
ดูสิ โอ
อป้ายวัฒนธรรมเดี่ยวเลยจ้ะ
้ พระรามตระการตาสง่างามมากเหลือเกินทุกเชือกเลยทุกขบวนเลยแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยสดงดงามทีเดียวท่านผู้ชมสวยสง่างามเหลือเกินจริงๆ
ยืน ไปยืนทางข้างหน้าเลยจ้าจ้ายืนซ้ำนั่นล่ะ
โอ้สวยงามมากทีเดียว
สั่งอันนั้นก็เอาสั่งขึ้น เดี๋ยวสั่งอันนี้อย่าเพิ่งยางมาตันก็ได้หลบก่อน
ก็จัดขบวนไว้ให้พร้อมก่อนแล้วค่อย โอ้งานอลังการจริงๆ ดูบรรยากาศท่านผู้ชมคึกคักมากเลย
ตอนนี้ ตัวละครเอา ขออนุญาตนะคะเอาตัวละครขึ้นก่อนค่ะ ขอช้างตัวที่หนึ่งมาเลยค่ะ เขาเนี่ยเอาคนขึ้นเลยเนี่ยคุณถือพระพุทธรูปอยู่ไหม
โอ้ท่านผู้ชมอลังการงานสร้าง
ทัวร์หยุดก่อนนะคะทัวร์หยุดก่อนขอ ตัวละครก่อนงั้นขบวนเดินไม่ได้
ดูสิ
คุณครูมาฝั่งนี้เลยค่ะ มารอขึ้นรถเลยเออมาขึ้นช้างเลยค่ะ รถถ่ายแล้วเด้อค่ะเร็วๆค่ะ
กำลังเตรียมความพร้อม
ตัวละครมาไปตัวอื่นก็ไปบ่ได้คือกัน
ท่านผู้ชมดูสิมองไปพื้นที่ไหนเจอแต่ช้างช้างช้าง
เขาว่าเขาเตรียมไว้เลี้ยงไว้แล้วตัวนั้นก็ขึ้นเลยตัวที่
สวยงามอล่าหลำตระการตาจริงๆ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมขบวนแห่ขบวน ไปเพื่อที่จะแห่ไปที่วัดบ้านท่าลาดนะครับตอนนี้ขบวนอยู่ที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านท่าลาดนั่นเองช้างเยอะมากจริงๆอล่าหลำตระการตาเหลือเกินสง่างามทุกเชือกเลยสวยงามจริงๆ โดยเฉพาะเชือกพลายนิ่งเนี่ยพลายหนึ่งนี่ ก็งาซะสวยทีเดียวแต่งาเขารู้สึกว่าจะ ตัดตรงนั้นอะตรงปลายแหลมออกตัวนี้สวยงามช้างสง่างามทุกเชือกเลยผู้ชมจ๋าดูสิ สวยอลารามตระการตาโอ้โห มัน สวยงามจริงๆอลังการงานสร้างฝั่งนั้นก็จะเป็นขบวนรถขบวนแต่งรถด้วยนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะช้างนะ
ตัวละครที่จะขึ้นสร้างมารอยกเกยเลยค่ะหนูเนตร
มีทั้งช้างมีทั้งรถ
บอมมานี่เลยค่ะมานี่เลยมานี่เลย
จัด ริ้วขบวนสวยสดงดงามจริงๆ
มาพี่มารอขึ้นสร้าง
โอ้ยสวยจริงๆเนี่ยกะ
มาเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวคุณชาย
โอ้ยสวยจริงๆ ขบวนสวยสดงดงามเหลือเกิน เดี๋ยวก็จะแห่แล้วครับกำลังจัดขบวน ให้พร้อม ดูสิโอ้ย สง่างามอลาลามตระการตามองไปด้านไหนเจอแต่ช้างเต็มพื้นที่เลย สนามโรงเรียนนี่แคบไปเลยท่านผู้ชมแคบไปเลย ช้างสง่างามช้างสวยทุกเชือกเลย ไม่ใช่บ้านตากลางนะครับอย่าเข้าใจผิด อันนี้เป็นช้างโซนตำบลโซนอำเภอชุมพลบุรีนะครับ ช้างหมู่บ้านนี้เยอะที่สุดในทะเบียนประวัติ บัญชีของช้างพอดีสอบถามท่านกำนันท่านกำนันบอกว่า
ค่ะช้างตัวที่หนึ่งมาเลยค่ะมาเลยค่ะตัวนี้
ที่นี่จะขึ้นทะเบียนช้างเยอะมากที่สุด
หลบช้างหน่อยนะคะหลบช้างหน่อย
ในจังหวัดสุรินทร์ หลบช้างหน่อยนะครับ นะครับ ดูสิท่านผู้ชม เราอยู่ในแวดล้อมของช้างจะน่ากลัวเลย โอ้โห